โอ้ยใจละลาย นักแสดงสาวหน้าหวานโพสต์ภาพเซตนี้บอกเลยทำเอาอึ้งสุดๆไม่เท่านั้นแฟนๆ แห่คอมเมนต์จนไอจีแตก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวโสดที่สวย และฮอตสุดๆสำหรับนางเอกสาวหน้าหวานปรางกัญญ์ณรัณ วงขจรไกลที่นอกจากความสวยและการแสดงดีแล้วด้านการร้องเพลงของเธอก็มีเอกลักษณ์ และน้ำเสียงที่ไพเราะสุดๆไม่เท่านั้น เธอก็ยังมีเสน่ห์จนทำให้หนุ่มๆถึงกับใจละลายทุกครั้ง เมื่อเห็นภาพของเธอลงบนโซเชียล โพสต์ภาพเซตนี้เต็มสิบไม่หัก ล่าสุดปรางก็ได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองกับชุดเดรสสีชมพูอ่อน เว้าอกเล็กน้อย ให้ดูมีความเซ็กซี่ปนความขี้เล่นเบาๆด้านรองเท้าเป็นรองเท้าส้นสูงสีขาว บวกกันถุงน่องตาข่ายสีขาวที่ดูเข้ากันสุดๆ พร้อมกับทรงผมลอนคลายเล็กซึ่งลุคนี้บอกเลยเต็มสิบ ไม่หัก ไม่เท่านั้นยังมีเครื่องประดับเป็นเสร้อยเพชรอีกด้วย งานนี้บอกเลยว่าแฟนๆกดไลค์กันกระหน่ำส่วนด้านคอมเมนต์ก็แห่เข้ามาชื่นชมในลุคนี้ของเจ้าตัวกันอย่างมากมาย อาทิยายเจ้าหญิงในงง ดื้อ สวยจะเป็นลมมมม น่ารักเกินนนน เอาอีกค่ะ เอาอีกกก จึ้งเวอร์อ บาร์บี้ก็เนล ชอบลุคนี้ของคุณปราง สวยที่สุด ชุดก็สวยคนใส่ก็สวยเจ้าหญิงมากครับ